อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ยังคงเก็บงำเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ที่รอการค้นพบ ใครที่เคยหลงใหลในความลึกลับและยิ่งใหญ่ของอียิปต์โบราณ ทั้งฟาโรห์พีระมิด หรือมัมมี่ เมื่อไม่นานมานี้ขบวนแห่มัมมี่ฟาโรห์อันยิ่งใหญ่ ได้ตอกย้ำถึงความอลังการที่โลกไม่เคยลืมเลือน แต่รู้หรือไม่ ภายใต้ม่านประวัติศาสตร์อันรุ่มรวยนี้ กลับมีแง่มุมชีวิตของพวกเขาที่ทันสมัยเกินกว่าที่เราจะจินตนาการถึงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเซ็กส์ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด เรื่องเซ็กส์นี่แหละ
วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวสุดพีคเกี่ยวกับเซ็กส์ในยุคอียิปต์โบราณ ที่จะทำให้คุณต้องขยี้ตาแล้วถามตัวเองว่า นี่มันยุคโบราณจริงดิ
ก่อนที่เราจะไปสำรวจความจริงอันน่าทึ่งเหล่านี้ โปรดกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดเจ๋งเช่นนี้อีก ไปลุยกันเลย
น่าแปลกที่บันทึกเกี่ยวกับเรื่องเพศในอียิปต์โบราณนั้นน้อยมาก หากคาดหวังคัมภีร์กามารมณ์สไตล์อียิปต์ที่เต็มไปด้วยกระบวนท่าพิสดารเหมือนคัมภีร์กามสูตรของอินเดีย คุณจะผิดหวัง นักประวัติศาสตร์แทบไม่พบสิ่งใด นั่นอาจสื่อได้ว่าชาวอียิปต์โบราณไม่ได้ให้ความสำคัญกับการบันทึกรายละเอียดเหล่านี้มากนัก หรืออาจมองว่าเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน จนไม่จำเป็นต้องมานั่งสอนกันเป็นคู่มือก็เป็นได้
น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ เรื่องรักร่วมเพศ ในยุคที่สังคมทั่วโลกยังปิดกั้นและลงโทษผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ แต่อียิปต์โบราณกลับมีทัศนคติที่เปิดกว้างอย่างยิ่งยวด หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่เคยปรากฏประโยคใดที่ประณามหรือดูถูกการรักร่วมเพศ และที่พีคไปกว่านั้นคือ มีข้อสันนิษฐานว่า แม้แต่ฟาโรห์เนเฟอร์คาเร หรือฟาโรห์เปปิที่สอง ผู้ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อียิปต์ก็อาจจะเป็นเกย์ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นเกย์ในยุคโบราณ นี่คือความล้ำหน้ากว่าบางสังคมในปัจจุบันเสียอีก
สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่าคือ เสรีภาพทางเพศของสตรีอียิปต์โบราณ ในขณะที่ปัจจุบันบางประเทศยังถกเถียงเรื่องกฎหมายทำแท้ง แต่ในยุคนั้นผู้หญิงมีสิทธิ์ทำแท้งได้โดยไม่ถือเป็นเรื่องมลทิน การมีเซ็กก่อนแต่งงานก็ไม่ใช่เรื่องผิดบาป และที่สำคัญที่สุดคือ ผู้หญิงโสดมีสิทธิ์ที่จะร่วมเพศกับใครก็ได้ตามแต่ปรารถนา
ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด สตรีอียิปต์โบราณไม่มีแนวคิดเรื่องเวอร์จินหรือสตรีบริสุทธิ์ที่สำคัญต่อสถานะทางสังคมเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะมีประสบการณ์ทางเพศมาแล้วหรือไม่ ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ ผู้หญิงมีอิสระทางร่างกายและทางเพศของตนเองอย่างเต็มที่
ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังมีวิธีการคุมกำเนิดที่น่าทึ่ง ในตำรายา The Ebers Medical Papyrus ซึ่งเขียนขึ้นตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ได้บันทึกสูตรยาคุมกำเนิดที่ระบุว่า บดไม้อากาเซีย ผสมกับน้ำผึ้ง นำขนแกะมาชุบ แล้วสอดเข้าช่องคลอด ภูมิปัญญาที่ก้าวล้ำ และน่าสนใจยิ่งนักสำหรับยุคสมัยนั้น
ปิดท้ายด้วยประเด็นการค้าประเวณี หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ในอียิปต์โบราณมีน้อยมาก นักอียิปต์วิทยาสตีเวน สเนประบุว่าก่อนช่วงปลายยุคโบราณ แทบไม่พบซ่องโสเภณีที่เป็นหลักแหล่ง และการค้าประเวณีก็ไม่ได้ถูกบันทึกในกฎหมายหรืองานเขียนใด ๆ แม้จะมีแผ่นปาปิรัสชูริน ห้าห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่แสดงภาพการร่วมเพศในอิริยาบถต่างๆ แต่นักประวัติศาสตร์ก็ยังไม่สามารถตีความได้ชัดเจนว่า เป็นความสัมพันธ์เชิงการค้า หรือเพียงแค่เรื่องตลกขบขัน สิ่งที่ชาวอียิปต์โบราณเป็นห่วงจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องการค้าประเวณี หรือประสบการณ์ทางเพศของผู้หญิง แต่เป็นผู้หญิงที่สามารถล่อลวงให้ผู้ชายหนีจากภรรยาหรือครอบครัว ดังที่แผ่นปาปิรัสของอานิได้เตือนไว้อย่างชัดเจนว่า
จงระวังผู้หญิงแปลกหน้า อย่าจ้องมองเมื่อเธอเดินผ่าน และอย่าร่วมเพศกับเธอ สตรีผู้ห่างจากสามี เป็นเหมือนดั่งน้ำลึกที่ความคิดยากจะหยั่งถึง นี่ต่างหากคือสิ่งที่พวกเขากังวล
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของเซ็กส์ในอียิปต์โบราณ ที่ในบางมุมดูล้ำสมัยกว่ายุคปัจจุบันเสียอีก ไม่ว่าจะเป็นการไม่ประณามรักร่วมเพศ เสรีภาพทางเพศของผู้หญิงที่สามารถเลือกได้แม้กระทั่งการทำแท้ง หรือการไม่ให้ความสำคัญกับความบริสุทธิ์ของสตรี เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า อารยธรรมมนุษย์กับเรื่องเพศ เป็นสิ่งที่ผูกพันกันมาทุกยุคทุกสมัย และบางครั้งการย้อนกลับไปทำความเข้าใจบริบทสังคมในอดีต อาจช่วยให้เรามองเห็นภาพปัจจุบันได้ชัดขึ้น
และตั้งคำถามว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญในสังคม ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ หรือเพียงแค่ความบริสุทธิ์ของคนคนหนึ่งกันแน่ หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆกลับไป หากชื่นชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ